สวัสดีค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานั่งชมเงาะอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาคุยกับเงาะนี่แหละ มาชมเงาะ เงาะก็ลูกสงสัยจะโตแค่นี้แหละ อากาศก็ร้อน อาหารก็ไม่สมบูรณ์ เป็นปีแรกแน่เนาะค่ะ แดดฮัด ลูกก็ไม่ค่อยโต กำลังเริ่มห่ามแล้วพี่น้อง เริ่มเหิมแล้วเนาะ ภาษาบ้าน Yaisom เห็นบ่ ขนเขาอันห่างๆ ออกจ้ะ เริ่มหามแล้ว ลูกโตแค่นี้แหละ พอได้ซิมค่ะ ปัญหาเนาะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ พืชผักก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละ เว้นแต่เราสิแก้ไข สิดำรงวางแผนแบบใดนะ ดำรงชีวิต <laughs> ว่าพื้นถึงคนก็ได้ แล้ววางแผนกันแบบใด สิเข้มแข็งอยู่บ่ สิสู้อยู่บ่ค่ะ เออ แบบนั้นละ เออ สู้ค่ะ พี่น้อง ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุด ในเมื่อเฮามีลมหายใจ เฮาก็ต้องสู้ นี่ดูแลกันไปนี่แหละค่ะ ถึงแม้บางครั้งจะมีการอ่อนแอก็มีคือกันเนาะ คนเฮาเนาะ มันก็ต้องมีเมื่อย มีอ่อนแอเนี่ยแหละ ในเมื่อเฮาเบิดกำลังใจแบบนี้ เฮาก็ต้องมีอ่อนแอบ้าง แต่ก็เฮาต้องมีสติพี่น้องเอ้ย ต้องดูแลกันไปแบบนี้แหละนี่ เงาะก็ได้ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ เงาะโรงเรียนนี่ เห็นไหม นี่ ที่จริงชิมได้แล้วเนี่ย อดเอาก่อนพี่น้อง ให้แดงๆ กว่านี้ก่อน รังมดแดง บ่มีไข่พี่น้อง เบาว่องๆ อากาศร้อนมากก็เลยบ่มีไข่ ยามเช้าๆ ค่ะ พี่น้อง กำลังเริ่มหามแล้ว ขนเขาห่างแล้วนะคะ คนเราเนาะ ถ้ามีกำลังใจเยอะนี่ สิ เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นแรงบันดาลใจ ให้เฮ็ด เฮาเฮ็ดหยังนี่ เฮาเฮ็ดหยังนี่ ได้ดีพี่น้อง อีหลี มันสิเป็นแรงบันดาลใจเลย ให้เรากระตุ้นนะ ให้เราเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ หรือเฮ็ดหยังก็รู้สึกว่าสิดีขึ้นนะ แต่ถ้าหมดกำลังใจเนี่ย โอ้ย ถึงทำไปก็จั่งใดแหละพี่น้อง ทำไปก็เรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆ บ่กระตือรือร้นแบบนี้ เนาะ แค่นี้แหละค่ะ ชมเงาะ พาพี่น้องมาชมเงาะลูกน้อยๆ ของ Yaisom นี่แหละค่ะ คุยไปนำเนาะ ปรับทุกข์กัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้อง